ครับนี่คือสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้ในอาคารนะครับซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยก็ต้องดึงลง นะครับเมื่อดึงลงแล้วนะครับสัญญาณจะไม่ดังทันทีนะครับสัญญาณกิ่งจะไม่ดังมันจะไปดังที่ห้องของช่างก่อน นะครับลักษณะการดังแบบหน่วงเวลา นะครับ ครับเห็นอยู่ที่ฝ้าเพดานนี้จะเป็นสปริงเกอร์นะครับในท่อระบบของน้ำที่นี่จะมี jogging pump รักษาแรงดันน้ำในท่ออยู่ สปริงเกอร์สังเกตว่าจะเป็นสีแดงๆนะครับความร้อนที่ 65 องศาจะทำให้สปริงเกอร์นี้แตกแตกปั๊บมันจะพ่นน้ำลงมาแล้วเนี่ย ด้วยปั๊ม jogging pump ก่อนพอ jogging pump แรงดันตกปั๊บมันสตาร์ทปั๊มดีเซลอัตโนมัติซึ่งจะสามารถ แผ่น้ำออกมาได้เป็นละอองน้ำนะครับประมาณ2.50 เมตรนะครับคุมพื้นที่ได้ครับ ต่อมาใกล้ๆกันก็คือ นะครับ ตัวจับความร้อน smoke detector นะครับถ้าเป็นช่องรับอย่างนี้เป็น smoke ถ้าเป็นลักษณะของตัวจับความร้อนเนี่ยมันจะเป็นเลี่ยมๆนะครับเป็นหน้าสัมผัสความร้อนอันนี้มีช่องรับควันนะครับเมื่อรับแล้วมันจะเตือนไปที่ห้องช่างเช่นเดียวกันครับห้องช่างจะมีตู้ control ที่มีตำแหน่งของจุดเนี้ยถ้ามันเกิดขึ้นปั๊บช่างจะทราบเลยว่าเกิดขึ้นตำแหน่งไหน นะครับในอาคารของท่านนะครับ ครับอันนี้เป็นตู้เก็บสายดับเพลิงนะครับตู้นี้นะครับก็จะมีตัวล็อกนี้ห้ามล็อกนะครับจะต้องสามารถที่จะเปิดดึงออกมาได้เมื่อเปิดตู้แล้ว ในตู้นี้จะมีสายดับเพลิงนะครับมีถังดับเพลิงมีขวาน นะครับสำหรับใช้ในการเปิดทางนะครับสายดับเพลิงตัวนี้นะครับเป็น fire hose ยาว30 เมตรนะครับที่สายมันจะมีหัวฉีด เวลาใช้งานสายพวกนี้ จะต้องดึงไปให้หมด ดึงออกมาให้หมดนะครับเพราะถ้าดึงไม่หมดปั๊บสังเกตว่าจะมีตัวล็อก นะครับถ้าเปิดน้ำแล้วน้ำจะผ่านไม่ได้ นะครับหัวฉีดนี้นะครับ สามารถปรับเป็นทั้งลำและม่านน้ำได้ นะครับอันนี้ใช้ได้ดีเลยนะครับนิยมเหมาะสมใช้กับในอาคาร ความยาวของสายนี่30 เมตร 30 เมตรนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้งานต้องดึงออกมาให้หมด นะครับมันจะแขวนในแหลกนี้ไม่ได้มันจะน้ำไม่ผ่านน้ำผ่านไม่ได้ ครับเปิดวาล์วนี้ได้ใช้งานได้เลย เพราะวาล์วตัวนี้เมื่อเปิดแล้วนะครับมันจะไปสตาร์ทปั๊มดีเซล แรงดันน้ำในท่อตกเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยดีเซลทำงาน นะครับหัววาล์วจะมี2แบบอันนี้เป็นวาล์วนิ้วครึ่ง นะครับเป็นสายนิ้วครึ่งใช้กับ fire hose ตัวนี้แต่ถ้าหน่วยงานราชการเข้ามาให้ใช้ตัวนี้2นิ้วครึ่ง นะครับมีวาล์วต่างหากอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เขาทำไว้สำหรับโดยเฉพาะเลยนะครับของหน่วยดับเพลิงที่เข้ามาเนี่ยเขาจะมีข้อต่อขนาด2นิ้วครึ่งเข้ามาเขาจะรู้เปิดฝาต่อข้อต่อได้เลยครับ นี่ก็เป็นขวาน นะครับที่ใช้ในการเปิดทางนะครับเพราะบางครั้งมันเข้าประตูล็อกไม่ได้อะไรไม่ได้ก็นี่ช่วยได้เยอะครับจะใช้เคาะกระจกก็ได้ทุบกระจกก็ได้แต่เวลาตีกระจกให้ตีแบบนี้นะ ตีให้ตีหันหลังแล้วตี อย่าอย่างนี้นะครับกระจกใส่หน้าเรา นะครับขวานเนี่ยนะครับใช้สามารถจะ งัดจะอะไรก็ได้ช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะ จะงัดจะเปิดประตูมิเนียมจะทุบกระจกก็ได้ ครับ ที่เป็นที่บอกท่านแล้วนะครับว่าถ้าเมื่อเรากดสัญญาณไฟ alarm เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย สัญญาณจะขึ้นตามจุดที่กด นะครับจะเห็นว่ามีจุดแดงๆตามจุดนี้นะครับนี่คือสัญญาณจุดที่เราไปติดตั้งสัญญาณไฟ alarm ไว้ถ้าสมมติเรากดจุดไหนก็แล้วแต่นะครับไฟจะขึ้นจุดนั้นฉะนั้นช่างที่อยู่ในห้องนี้จะทราบเลยว่า alarm ดังนั้นจุดไหน ซึ่งสามารถประสานงานกันภายในได้ให้เข้าไปตรวจสอบ จะเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าเมื่อกดช่วงแรกเนี่ย alarm ภายในอาคารจะไม่ดังนะครับเพราะเนื่องจากว่าจะมีการหน่วงเวลาไว้เพื่อให้ช่างตรวจสอบก่อน เพื่อป้องกันผู้ที่เข้ามาใช้บริการตกใจ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะเกิดความโกลาหลเกิดขึ้นนะครับนี่คือสัญญาณไฟ alarm สามารถตรวจสอบเซตในระบบ reset ได้ทั้งหมดนะครับ เมื่อตรวจสอบแล้วไม่เกิดเหตุก็ reset จากระบบที่นี่ นะครับตัวดึงตัวนั้นนะครับระบบ reset จะเซต2ตัวเซตจากตัวที่ดึงกับเซตจากตู้ control ตัวนี้ครับผม ครับในบริเวณนี้จะเป็นห้อง ไฟปั๊มนะครับเห็นว่าที่ผมพูดที่แรกไว้นะครับ ตัวที่ปั๊มนะครับจะเป็นตัวรักษาแรงดันน้ำในท่อในระบบดับเพลิงถ้าแรงดันท่อมันตกปั๊บมันจะไปสตาร์ทปั๊มดีเซลเครื่องใหญ่ตัวนี้ซึ่งนั่นหมายความว่าไฟปั๊มนะครับจะได้ทำงานเต็มแรง ความแรงของท่อตัวนะครับสามารถจ่ายทั้งตึก นะครับอันนี้คือระบบไฟปั๊มที่แรงดันสูง นะครับเป็น auto นะครับสตาร์ทเครื่องเองถ้าเครื่องปั๊มแรงดันตก แรงดันน้ำมันตกปั๊บนะครับตัวนี้จะสตาร์ทเลยนะครับตัวนี้นะครับปกติแล้วจะมี tag สำหรับตรวจว่า มีการทดสอบเครื่องทุกเดือนทุก15 วัน จนทำเป็น tag บอกไว้แล้วก็ สตาร์ท warm เครื่องเพราะว่าเวลาฉุกเฉินปั๊บถ้าเกิดว่าฉุกเฉินขึ้นมาปั๊บเนี่ย เราไม่ได้ใช้ auto อาจจะใช้ manual ถ้าเครื่องมันไม่มีปัญหาก็โอเค นะครับครับผม ครับอันนี้นะครับจะเป็นตัวรับน้ำจากด้านนอกนะครับเข้าไปเก็บในแท้ง ขณะที่เราใช้ไฟปั๊มในอาคารอยู่บังเอิญว่าน้ำมันจะเหลือน้อย รถดับเพลิงที่มาช่วยอาจจะรีเลย์น้ำเข้าไปในแท้งของท่านเพื่อใช้ปั๊มส่งเข้าไปในอาคารซึ่งจะเป็นการใช้งานที่เร็วขึ้น ดับเพลิงแล้วไม่ต้องต่อสายเข้าไปในอาคารสามารถวิ่งเข้าไปใช้สายในอาคารได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีตัวรับน้ำจากนี้เข้าแท้งน้ำของท่านอยู่แล้ว ครับผม ครับอันนี้เป็นประตูหนีไฟ เวลาใช้งานประตูลักษณะแบบนี้เนี่ยทราบแต่ว่าเขาจะดันออก นะครับดันเข้าไปนะครับเวลาใช้บางคนไม่รู้ตกใจดันแบบนี้ยังไงปกติมันจะล็อกนะครับมันจะล็อก ไว้อย่างนี้ถ้าไม่รู้ดันอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่ไปนะครับมันต้องกดคาล็อก แล้วดัน เข้าไปแล้วเมื่อออกเข้าไปแล้วในช่องบันไดหนีไฟนะครับมันจะโล่ง นะครับเพราะฉะนั้นประตูนี้เขาจะสวิงปิด เพื่อให้เราป้องกันควันที่จะเข้ามาในอาคารนี่เป็นช่องหนีไฟเพราะฉะนั้นเขาจะเซฟไม่ให้ควันเข้ามาในช่องหนีไฟเพื่อให้คนหนีเข้ามาแล้วเนี่ยมีอากาศในการหายใจ นะครับ ครับประตูด้านนี้นะครับเป็นประตูหนีไฟซึ่งจะเป็นชั้นล่างของตัวอาคาร นะครับปกติแล้วเราจะเก็บไว้สำหรับใช้ในการหนีไฟเท่านั้นไม่ได้เก็บไม่ได้มีไว้เพื่อใช้ทั่วไปเพราะฉะนั้นหลายท่านก็มาเปิดใช้ตรงนี้อาจจะสะดวกท่านนะครับแต่ว่า อาจจะไม่เหมาะสมและไม่สมควรเพราะว่าประตูนี้เราใช้สำหรับหนีไฟเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพนักงานนะครับว่าขอให้ใช้ประตูปกติแต่ไม่ใช่ประตูนี้นะครับเราไว้สำหรับหนีไฟเท่านั้น